กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ก็ผมโลในเกม Roblox อยู่กับ map ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน
ไอ้เหี้ยอะไรที่ภาษาอะไรไม่รู้ชื่อ
<laughs> ที่ชื่อว่า Frigid Dusk นะคะแนว
ถอย เออกูถอยเลย
horror เป็นเกมเต้น
เราจะ เกมเป็น
แนวเฮอร์เลอร์เกมเต้น
ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์ Subscribe
ทับอีเดนทับอีเดนทับอีเดนเลยเกมเต้นแบบนี้ต้องทับอีเดนเลย
กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะเริ่มกันเลยตอนนี้ก็มา3คนโมโนโนเกะแล้วก็ใครวะ ไม่เคยออกกล้องมาก่อนนะเนี่ย
กูไม่รู้จัก
ออกัสเออปะ
เนื่องจาก
เอ้าลืมทางไหน
โดนเชื้อโรค
ตอนนี้พวกเราก็เพิ่งเริ่มเล่นนะคะยังไม่รู้อะไรเลย
มันเสียเวลา จะจงฟังไว้นะทุกคนนะไอ้แม็กมันรีบอัดคลิปแล้วพวกกูก็ต้องมาเดินจุดเริ่มต้นใหม่ ดีจริงๆ
<laughs> อ่ะปะ
ไปต้องเดินกัน
เฮ้ยเห็นไหมมันเพิ่งสอนย้าย flashlight อ่ะเพิ่งเล่น
ทำไม flashlight เรามันไม่ติดวะติดแล้ว
อืม
สแปม
เราต้องเป็นคนนำทาง
สแปม
อย่าเข้าไปนะ
เพราะเราเป็นคนถ่ายคลิปนะฮะ
เป็นคนเก็บกล้องและเป็นคนรับ jump scare เฮ้ยทางนี้มันตันไม่ใช่เหรอวะ
แปะ
เนื่องจากไม่ดูอะไรเลยนะฮะถ้าพวกเราไปหลงทางและคลิปนี้ใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงในการเล่นด่าน
อ่า
1 ปีสคริปต์เลยมัน
เนี่ย
คลิปนี้เราจะไม่ตัดใช่ไหม
ต้องหาแม็ก
ไม่
ไม่ตัด
ตัด
ตัดนาน part เดียว
เพื่อจะให้ทุกคนรู้ว่าทางที่ถูกต้องคือทางไหนจะได้หลงไปด้วยกันนะ
มันมีอยู่3 part
ถ้าจะทำคลิปนานๆอะไปไลฟ์สดเถอะแม็กเอ้ย
ครับ
ไปครับน้อง
ไม่ต้องไลฟ์สด ไลฟ์เพิ่งไลฟ์สดไป
ไป
ทางไหนวะเนี่ยลืมโอ้
ตันตันแล้วก็ตันแล้วก็ตัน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  ขอพรเทพเจ้ามังกรที่หาลูกแก้วดราก้อนบอล แล้วขอทางออก
หาในถ้ำนี่แหละ
หาอะไร
ถ้าเรามาถูกทางไหมวะ
ไม่ถูกเชื่อเราไม่ถูก
อันนี้คือเดินมั่วของจริงแล้วนะ
มาดิ
เอาเดินมั่วของจริงแล้วอ้าวแล้วอ้าวแล้ว
ตึกมาดิ เชี่ย ออกสอง
ให้คนอื่นซวยอ่ะ
รู้เรื่อง
พวกเราหาคลิปอื่นที่มันดีกว่านี้
แม็ก
อ้าว
เบื่อ
กลับมาจุดเริ่มต้น
อืมตั้งงอย่างหนึ่งทำไมมันไม่ตัดต่อไม่ทำคลิปตอนวิ่งวะ
ไอ้ยายายา
กลับมาจุดเริ่มต้น โคตรเดือดเลย
รายงานเพื่อนไม่ได้เว้ย
เราเลี้ยวไปฝั่งนี้ได้ไหมเราไม่ต้องตรงหรอกเราเลี้ยวมันมีทางเลี้ยวอยู่ใช่ไหม
เดินมามั่วดูแล้วกัน
เธอไม่เลี้ยวอ่ะเธอตรงอย่างเดียวอ่ะ
ก็ต้องตรงอย่างเดียว ซ้ายขวาร้ายซ้ายดีไปทางดีไปทางดี
ซ้าย ซ้ายซ้ายร้ายขวาดี
เชื่อมั่
อะไรขวาร้ายซ้ายดี
นในคำที่พวกเรา
ซ้ายดีขวาร้าย
เห็นไหมซ้ายดีมาถูกจริงขวาร้ายไปร้ายบ้าง
ไม่อยู่
คลิปหาแกทั้งมือ
ขวาร้าย
ขวาขวาดีซ้ายร้ายซ้าย
จงเชื่อในสิ่ง
ให้ 1-1หรือ
ร้าย
ศักดิ์สิทธิ์
3-3
ซ้ายดี เฮ้ย
ตุยเย่
เฮ้ยเจอ control หมอบคลาน เฮ้ยเห็นไหม
ไปไหนอ่ะ
ก็บอกแล้วขวาร้ายซ้ายดีเป็นไง ไม่อยากจะ act มากอะนะขอโทษขอโทษ
อุ้ย อุ้ยสเต็กเลยอ่ะมันติดอะไรวะทำไมไปไม่ได้
มาดิ
ตัวอะไร
โอเค
กัญชายปิดใหม่แล้วหนึ่ง
แก้มือแก๊กไหมล่ะ
เปิดไฟ
อย่าปิดไมค์นะครับใครปิดไมค์ผมต่อย
แบะ
เปิดไฟเปิดไฟ
ไม่มีเฮีย
เปิดไฟ
เปิดแบบ ไม่มีอีโก้
save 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 อีโก้อีโก้ save
ทำไมกัญชายปิดไมค์ขอถามหน่อย
กด save ครั้งเดียว
อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย save หลายรอบจังวะ อยากเจอผีไหมนี่แหละเรา
อันนี้ก็ไม่มี
อยาก
เล่นถึงตรงนี้แหละแล้วเพื่อนเราออกเกมหมดเราเลยออกเกมตาม
เหมือนกัน
ทำไมอ่ะทำไมจะออกเกม
เนี่ย
ก็เฮียชั่วโมงนี้
กดเลยเว้ยกดเปิดเลยเว้ยจะเจอ
มึงเปยเลยกูเคยเห็นเขาคลิปใน TikTok ไปเลยกัญชา
อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันฮีโร่ประกวดมันคืออะไร
เห็นอะไรตาขาวๆไหมทาย
ไปเลยกันกัญชา
โอ้โหก็ใช้ไปล่อมันมาด้วยถือเข้าห้อง save อีกครับรออะไร
มันคือความหมายของหมู่บ้านนะการเอาไปไหนกรรมกร
อาริสมีอยู่อาริสมี
เราไม่ได้ปิดประตูนะบอกให้เกิด
เฮ้ย
ย้ายมาเปิด
ยังไม่มี
ย้ายมาเปิดย้ายเปิดปิดปิด
มันคือเอามาแล้วเอามาแล้ว
ปิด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 
ตัวลิง
เล่น
กูบอกลิง
ป้อมสไตล์กันเถอะ
กูเอาตัวอะไรมา
ไม่มีใครเชื่อมันเลยเว้ย
เปิด
เอาตัว
เราอ่ะ
ประตู
อะไรมา
จะโยโร่ใส่มันดูนะ
ไว้อย่าปิดประตู
นี่ปิดท่อหลังคะ
ทุกคนมาดูนะจะโยโร่ให้ดู
เออโยโรเลย
ที่ลืมเก็บสเปลลิง
กัญชายกัญชาย
รีบกดเกิน
เอ้ยเธอนำเลยอย่าพวกเราตามเฮ้ยแม็กจะไปตากล้องไม่ใช่หรอ
นะเอาโยโย่ โย
กัญชาย
โย่ตื้อตื้อตื้อ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
สายผี
กูเก็บตัวแรก
มันมา แล้ว เราปิดประตูขัง
อู้ what the fuck it
มันไม่เปิดประตูได้ด้วย อยู่ในห้อง safe นี่แหละปลอดภัยดีน้องโมโนโนเกะ
อืม
เฮ้ยไม่เราเป็นตัวลำกล้อง
เราเข้ามาแล้วทุกคนเราเข้ามาข้างในแล้วเราอยู่ในตู้ล็อกเกอร์แล้วกำลังหาของอยู่
ไม่บวกเลยละ ทำไม
ตัวล็อกเกอร์ไม่มีอะไรมันเอาไว้แอบ
อ๋อ มันก็มีเหมือนกันแหละ
ไม่ เรามาเชื่อมสายอยู่ไง
รีบเปิดดีรีบเปิดดี
หัวจะแตก
เร็วเข้ามา ออกนะ
มันก็มีเหมือนกันนั่นแหละ
อย่าเชื่อเล่นๆนะ
ช่วยเราด้วย เราทำแล้วนะเราทำแล้ว
เปิด control room
control เปิด control
อ๋อ
มันมาแล้วหลบเข้าล็อกเกอร์แล้วมันมาแล้วเอา
เฮ้ยอย่าเล่นดิกัน
กูเอามาเหมือนกันเลย
แล้ว
ไปเที่ยวห้องล็อกเกอร์แล้ว
เข้าล็อกเกอร์แล้วเอาแล้วเอาแล้วเข้าล็อกเกอร์เข้า เราบอกแล้วไม่เชื่อเป็นไงโอกาสตาย
โฟกัสตุยเย่
เปิดได้
เปิดได้อ่ะ
นี่เปิดประตูแม่งเล่นกวนตีนกับเราประตูแม่งก็เปิดให้เรา
กัญชายกัญชายเล่นเสร็จแล้วพาเราไปลง challenge หนึ่งได้ไหมอ่ะ
มันมาได้ ลาก่อน
ไม่ได้
ได้ดิ ไอ้มึงเหลี่ยมกูนี่ว่ะไม่ใช่ไม่ได้
โคตรเกลียดเลย
เพื่อนเราไปฝั่งนี้ไหมอ่ะ
โอ้
มันเข้ามา
มึงอย่าไปพูด
ใครเป็นล่อเข้ามาวะแล้วเพื่อนจะเล่น
โอ
ใช่อ่ะดี
้
elevator เดี๋ยวกันตาย
เฮ้ยกันแม็กก็เป็นตากล้องไม่ใช่เหรอเธอต้องเก็บภาพแม็กเธอต้องโยโร่เว้ย
ใช่แล้ว ใช่แล้วผมปาดเปล่าวะ
เรื่องโยโร่กับแม็ก
ถ้าเราจะทำแบบนั้นเราต้องมีเสียงเกมนะ
เธอเปิดโยโร่ให้แม็กดิ
มันฝาดแน่นอน
ทัน
โย
แอบ แอบ
ลูกน้อยร้องว่าลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคเทพอไปเอามาจากที่ไหน
โควิด ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ลูกน้อยดันถามด้วยความ เฮ้ย
โคตรไม่เท่าเทียมเลยว่ะ
โอ้ดูดิไอ้ผี
เอาเล่นสู้กับซานิสแล้วนะ
มึงเจอโยโร่กูไปหน่อยอ้อ
เดี๋ยวกูโดดสับ
เราไม่ได้กวาง
เดี๋ยว
ไม่ใช่ตุเย่เหรอ
กู้นี่แหละ
เออนายตุเย่
มันดักแบบนี้จะไปยังไงวะให้กันชายไปล่อดิ เฮ้ยมันเข้ามาข้างใน
ใช่
มันเข้ามาข้างใน
เปิดเดียวท้ายยังปิด
เราล่อให้ทุกคนด้วยพลังแห่งโยโร่เรา
2 ชั่วโมงก็ไม่จบอ่ะคลิปนี้ถ้าเล่นแบบนี้อ่ะ
โอ้โอ้ เป็นไง เป็นไงล่ะโลโยโร่อะ
เวล 15 เลยเหรอ
นี่ก็เดอะมิมิก
ยังไม่ได้ใช้เลย
เย้มันมาเย้ ไข่ไม่เฮ้ยไข่ไม่เป็นคนล่อวะเอ้ยกัญชาจะไปเลยเป็นคนทำไปเลย
มึงอยู่ไหน
โอ้ เปยใช้เพลงปลุกใจเหรอ
ลูกสาวเราเว้ย
ใจ
โยโร่
ลูกชายเหรอ
แม็ก พวกเราจะเล่นปัญญาอ่อน
กันยายตาย กันยายตาย
แล้วไงใครแคร์เราไม่ได้แคร์เรื่องตายเว้ยเรา
บวกกันเลยมั้ย
แค่ยื้อไว้แค่นั้น
เฮ้ยแต่กล้องอยากโดนจำแกว่ะ
ไว้ไป
เฮ้ยมีโกดไม่ใช่ป้อมใหญ่สมัยตี
คนอีพี
เฮ้ย
ได้
เดินมาเลยเดินมาเลยสารเป็นประกาศเรียบร้อย
พวกเราไปเลยไม่ต้องไปฝั่งนี้ ตัดต่อสิ่งชั่วร้ายครับไอ้
ยัง
มันมีกดมาทันดูป้อมเหรอ
ปีศาจกำลังสิ
เอาจะตาย
การเสียใจตาย
มันดักนี้อะใครแม่งจะเล่นได้อยากรู้
ไปโยโร่ละล่อมัน
เหมือนเดอะมิมิกฮาโลวีนอะ
มันต้องมีคนดักสองมันต้องไปสองคนเว้ยและคนหนึ่งแม่งรอคนหนึ่งแม่งไปเว้ย
เอ้า ตีไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอ
เหมือนเดอะมิมิกฮาโลวีนไง
แบบนี้
ด่านแรกอะ โอเคโดนแล้ว
มึงคิดได้ไหมวะ
Yes.
เอามาไม่กลัวมาปิดเสียงงั้น
Let's go.
เปิดอันตีแล้วมา
Let's go ไป Let's go
แข้งเดิมเหมือน เดิม Mimic เดินตามแยกนะโอเคไหม ให้นอกันโลดเดี๋ยวเราเป็นถ่ายกล้องเดี๋ยวเราไป
ไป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  ปัญญาอ่อนชิบหายปัญญาอ่อนมานานแล้ว
ว่าอยู่ทำไมกูนี่ขนาดกูลืมออกของนะเนี่ย
ปะ
เอาแล้วกัน
เราผมเอากันล่อเอง
สาวลองไว้ลูกชายลองโวย
มึงก็ออกมาดิ
ใจ กล้าสักแค่ไหน
โกโกวาคิมิซึมิ
กดเจดูดิอันชาย
เมื่อกี้ลืมออกดาบพีนั่นน่ะ
เป็น quest
เนี่ยเกือบตายเลย
หาของหาของ
ไม่มีแฮะ
มันอยู่ในห้องนี้แหละ อย่าปิดประตู
พอไปเอาพอไม่ได้ไปเอามาเฮ้ยตรงนี้มันกดได้ตรงหน้าจอสีขาวนี้มันกดได้มันเป็น puzzle ไม่ใช่
เอ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ลองหน่อยเฮ้ยนี่ไง
มึงไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยไม่ใช่แล้วแปลกแปลกแปลกนะ
อ๋อต้องแก้ puzzle ต้องแก้ puzzle ให้มันขาวหมด
เปิดโปรเฮ้ยน้ำเชียวแล้วนะ
ถ้าหาจากไหนอะ
ตีป้อมแม่งเลย
เฮ้ยได้แล้วสีขาวทั้งหมดแล้ว
ไป
เออ
อย่าไปกดอีกขาวหมดแล้วไปไปไป
ตีห้องหนึ่งไหม
ฮะ Research room เปิดได้ไหมอะไม่ได้ Destroy
ไม่ได้ไม่มีพลัง
as
มันมา
มึงว่าซานิ 20 สแต็กกับฟอร์เรนสู้กันใครจะชนะ
วิ่ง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 ประตูเปิดประตูอะไรได้เปิดอะเปิดเปิดเปิดหน่อยครับ
ล่อมันให้อยู่แล้วล่ออยู่เราจู๊ปังตัวของมันอยู่แล้วล่อให้ทุกคน
ลองไหมล่ะนะ
แม็กบายบาย
เจอพลังโยโร่กูมึงไม่ต้องออกไปไหนเว้ยไอ้ผีมึงเจอพลังโยโร่กูกับมึงแล้วแค่กูกับ
ล่ะ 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 เอาล่ะ
ห้องเราจะเป็นยังไงวะ
มึงแล้วนะ
กันชายกินเลยแต่กิน
เฮ้ยห้องนี้
กูก็ให้มึงฆ่า20
เรียบร้อย
ไงอะ
ตัวไง
ปิดประตูอัดหน้าผีเรารอดแล้ว
กูก็ให้มึงฆ่า 20 ตัว
ไอ้ผีหน้าโง่ไอ้ผีหน้าโง่
เฮ้ย
เปิดทำไมออกัสเป็นไรมากไหม
ชุบก็ได้ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้
ไปแล้วทุกคน พลังโยโร่ จุกแบบดิจิตอล
อันยายตายมาเลงกับเรากับออกัสแทนนี้
รอไปเลยนะ ไม่มันมา ไม่
เราไม่อยากโดนจับแกขอโทษทีออกัส นั่งแรง ด่าเนี่ยน้องงาน
ไม่ได้กลัวนะจริง
ลาก่อนกันชายหวังว่าเราจะได้เจอกันอ
มาแล้ว
ๆมันเข้าได้
ีก
เจอกูแน่เจอกูแน่
เราต้องปล่อยให้มันเดินไปไกลๆแล้วเราค่อยสกัด
การฆ่าเนี่ยฆ่ากับแอซิด
รู้ไหมว่าเราแม็กรู้ไหมว่าตอนนี้เราเล่นไหนเราเล่นห้องพานะ
ฮะ
เราเล่นห้องพา
โอ้
จะปิดประตูทำไมเนี่ย
เปิดประตูฉลาบดิว
เปิดประตูแล้วทรงพลัง
เปิดประตูเปิดแอปดู
ไอ้ผีมันหนีเราดูพลังโยโร่เราไปถึงขั้นมันหนีเลย
ชิวเลยพี่ ยอมแพ้ง่ายๆเลยนะ
เอาผีมันหนีกูทำไม
แกจะอยากตายไหมเจอ
กระเฮิมผีไม่ผีไอ้เชี่ยนี่ไม่โหดเกินไม่เอาแล้วไม่หล่อแล้ว
เอา ไม่ต้องเข้าแคนนะ เอาทดสอบตัวเหมือนกันดีกว่ามึงเอาไฟมา
กันชา
ไม่ใช่ลาก่อน
ท่านผู้ชมผมอยากโดนจัมแก
อ่ะเรารอหนู
ก็ดูที่สเต็ปไงครับ
ว่ะ
ตรงเนี้ย
น้อง
ตายเนี่ย
ตัวอะไร
อยากโดนจัมแก
ตัวอะไร
มันจะมีอันไหนที่มันมีพลังของซุปเปอร์
ดูใหม่ดิพี่
มาเดินมั่วๆเลยถ้าเจอประตูเปิดได้ก็เปิดไป
ได้อะไร
ใหญ่
เถอะ เดินมั่วๆผีมา
นี่อันนี้โอเค
ตุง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 
เดินไปมั่วๆแล้ว เปิด
มันด้วยโอ้ย
ถ้าผีหนีเราอีกแล้วมันโยโย่แล้ว
มันมีห้องเดียวที่มันเปิดได้ใช่ไหม
มันรู้เรื่องกว่า
มันก็ถูกเราขังไว้ในประตู
หายากกว่าด้วย
ทุกคนห้องนี้มีผีนะทุกคนห้องนี้มีผี
มีปี
ห้องไหนเปิดอันไหนเปิดได้ไหม
นี่ไงครับเธอทาย
ห้องนี้เปิดได้ห้องนอนเปิดได้ มันมา
ห้องเราเปิดแล้วแต่มันมีไม้ให้กั้นอะ
เรียนหนังสือในเกม
มีใครตายตาโดนผีจัดการไหม
Research room เปิดไม่ได้โอ้กัดตาย นี่ bedroom เปิดได้
เอ้า หมูสามสามไม่หลับ
ปิดเพื่อเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มีอะไรไหม
เอ้ากูไม่ได้อัพอะไรไปเลยมันสู้ใครไม่ได้
มันต้องมีแหละ อะเราตาย
ผมเป็นคนกูไม่เข้าไปเล่นเลยมัน
ตายได้ไง ได้
ไม่มีให้อัพไง
ติดอะไร ท่านผู้ชม
ก็เฮียละไม่ได้อัพก็สู้ใครไม่ได้ไง ใช่ไหม เงา
โอ้โห
กระโปรงเกิน
ตายโกโก้ว่าที่ไม่ซื้อหมีได้
อ๋อลืมบอกไปผีเปิดประตูได้โอ้โห
เออนั่นแหละ
ใครมันปิดประตูลิฟต์ไว้อะ
ทาง เซปิดมั้ง
อะไรก็ถูกเกิน
หยุดเถอะนะขอไปเถอะนะ จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานนะ
เจอขวานเจอขวานเจอขวาน
มาหนึ่งกันเร็วๆหนึ่งกัน
ผีมันพยายามเข้าทั้งที่มันก็เข้าไม่
เกตแทน
เจอขวาน
ได้
โอ้ก็ได้
แล้วแม็กเจอขวานแล้ว
ไปพังไม้
เปิด control รูได้
ก็ได้วะไม่แห้ง
ยาแก้ไอตาปาชี
ไหนขวานอ๋อนี่ไง
เปิด control รูเดี๋ยวเราขอปรับท่อ
ทำไมพวกเราไม่เอาไปฟันผีตั้งแต่แรกวะ มันก็เป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้ไง
ก็เชิญมาดิเฮ้ย
เปิดเอาขวานขุด
โอ้ไม่มันมา
มีรหัส
ฮะ
โอ
ผีอยู่ไหน้ออกัส
สภาพ
ฮะ
ผีอยู่ไหน
สภาพ
ผีมันอยู่ห้อง control หนู
กูแรกกูอัพเวล5ไปตัวหนึ่งนี่หว่าแรดเนี่ย ยอด
สิบ่ให้เจ้าบูบูวับในไหนนี่จอมันได้แบบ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 
เล่นแรดแล้วกันนะ
โค้ดอะไรโค้ดอะไร
ถ้ากูเล่นนะ
ลองหาตามกำแพงนี้เผื่อเจอโค้ดเอ้ยตรงนี้เปิดได้ออกัส12ออกัส12เอ้ยอันแรก2ออกัสอันแรก2เนี่ยอันแรก2
สองแล้วเราเอาสองแล้ว
2 หน้าแรก
เอาก็นานมันนี่มันไม่มีใครเล่นกันแล้วเดี๋ยวนี้ RPG ว่ะ
แล้วก็โดนผีฆ่า
ฮะ
มันเข้ามาในห้องแล้ว
เอ้าแต่มันไม่เห็นเรา
เราฆ่า
เราตาย
เราเจอ pickaxe ด้วยอ่ะ pickaxe กับเพื่อน
ลูกคิดเล็กว่ะอันแรก2นะใช่ไหม มันบอกด้วยเกมนี้ง่ายหน่อยจะได้ไม่ต้องเดารหัสว่าไหนเป็นอันแรกแบบไม่ต้อง
เปิดดิ
ไปไปไปวิ่งลัดวิ่งเลาะ โคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
เรากดรหัสเข้าไปแล้วนะกดสองไปแล้วหนึ่งนะ หรือว่ารหัสนี่ไงสามเจอแม็กนี่ไง
อย่าไม่ใช่เอาการอันนั้นมันอันดับ3นี่ไง238เอาการ238
สามแล้วก็แปด
238
unlock แล้วมัน unlock อะไรอ่ะ unlock
ก็โอเค
revision study power to the
Unlock research room อ๋อ research room ไอ้ห้องไงห้องใกล้ๆแลบไง
ไอ้ตรงห้องนั้นเนี่ย ใกล้ๆแหละเลย
research
หาชื่อแป๊บ
เราเจอแล้วออกัสแต่ว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเรา
ทุกคนต้องใช้ขวานในการเปิดห้อง
เราขอร้องนะอย่าปิดประตูลิฟต์เนี่ยแค่มันปิด ขวาน่ะก็ไปเอาห้องเบสดิ
โอ้มันดักหน้าประตูเลย โอ้โอ้โอ้ my god
เรามาเอาขวานแล้วเรามาละขวานแล้ว
อ้าวคุณรัว แจกฟรีไม่ใช่หรอ
แม็กแล้วล่อมันอยู่เอามันไปแล้ว
ทำภารกิจ
เฮ้ย ผีมันมาหาเราผีมันมาหาเราอ้าวในชายแม่งปิดประตู
ขวานขวานขวานกันใช่เหรอขวาน
ไหน research room เอานี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ห้องแลบตรงนั้นมันเปิดได้นะที่เราเห็นนะ
เปิด มา โอ้ไม่
แต่มันต้องใช้ขวานในการเปิดอะไร
เรามีขวาน ไหนแลบไหนแลบ
มันดักหน้าประตูกันมันมาแล้ว
แล้วชุลมุนแล้วครับแลบนี่ไงแลบ เปิดบ้องอ่ะพังแล้ว
มันต้องใช้ขวาน
แลบเปิดแลบเปิด
โอเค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 
นี่ไงแก้ puzzle ก่อน
ไอ้ชายเงียบอีกแล้วหนึ่ง
แก้ puzzle แก้ puzzle
ช่างมันเถอะอีหนึ่งอุ้ยนี่ไง
Unlock room E1 room F1 เอ็นไงเราแก้
unlock
puzzle ได้เป็นไงขอบคุณเราด้วย
เนี่ย
เพราะเป็นตากล้องเราต้องแก้ E1 กับ F1 อยู่ไหนวะ
เจ้าบอกกินข้าวบ่บ่อ้าย
ประตูที่มันเปิดเข้าไปตรงนั้นมันไม่มีพลังงานอ่ะมัน
ไม่เรียนสือยัง
อันนี้ G1 ตรงนี้
เปิดไม่ได้
G1
ยังไม่ส่งมาเลย
หา E1 กับ F1 แล้วเปิดดูอ๋ออันนี้
วัดดูตารางเรียนก่อนนะ
แม็กเราออกไม่ได้ประตูมันบอกว่ามันไม่มีพลังงาน
F1 F1 อยู่นี่เอ้า ผีสองตัว
ฮะ
เอ้า ผีสองตัว ผีวาร์ปได้ด้วยเอ้า
พละ
ขอ
ประตูมันไม่มีพลังงานมันเปิดไม่ได้
เขาไม่ส่งมาหรือว่าตั้งไม่ตั้งใจหา
ใช่
ฮะ อะไร
ผี
สายแล้วนี่เราที่เราที่โมงแล้วนี่
มันไม่มีพลังงานแล้วมันจะเปิดยังไง
เป็นคนเลย เร็วจัด
เขาส่งอยู่ไม่เรียนเหรอ
อืมโอ้หลายพูดเอง
ก็เขายังไม่ส่งจริง
ครูสอนหนังสือแหละได
ๆเหรอ
เอ้า เอ้าพวกเราต้องจบเพียงเท่านี้หรอ เอ้าทำไงอ่ะ เอ้า เอ้าเราทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกเกมแหละวันนี้ต้องออกเกมแล้วแหละ
ไม่
ไม่ได้
มันต้องจบ
เป็นไรละเฮ้ยไม่ได้เป็นอะไร
เซฟ
ประตูตรงนี้มันก็ไม่มีพลังงานถึง
อ๋อกดลิฟต์เอาเสร็จแล้ว
อะไร
ชนะแล้ว
น่าชนะแล้ว
ก็เรากดลิฟต์ แล้วพวกเราก็หนีอ๋อ
โอเค
คือปิดพลังงานทั้งหมดแล้วก็เอาพลังงานทั้งหมดมาใส่ที่ลิฟต์เหรอเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นสนิมอ่ะเนี่ยไม่มีพลังงานน่าจะประมาณนั้น End of part 1อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะลากับอัญชาแล้วก็กัส
คือก็ดู